ก้อนอิฐน่ะมันวางของมันเรียงอยู่ดีๆอ่ะลูกไปพังมันลงมาทำไม พลังเยอะเหรอลูก แล้วพังลงมาเนี่ยมันจะทับหนูไหมน่ะ โอ้โห ยิ่งตัวใหญ่พลังเยอะ ก้อนอิฐเรียงเป็นชั้นดีๆดูมันพังลงมา มันดันลงมา โอ้โหพลังเยอะเหรอลูก ฮะ จะออกไหมไป มา ออกมานะ ไปไหม มา มา โอ้โดดใส่มือแม่อึ๊บโอ้ยถุงเงินอยากออกไปเที่ยวครับ ตุนออกไหมคะ ตุนออกไหมคะ ตุนไปไหมคะ หืม มาเร็ว ไปไหมคะ ไม่ไปอยู่ในนั้นนะคะ แมวแมวแมว ถุงเงินอยู่กับตา ไปหาตาไป ไปเร็ว เดี๋ยวแม่จะไปในครัว ไปหาตาเร็ว